สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามบ่ายๆฮ้อนขนาดเลย อืมมื้อนี้
บ่มีคลิปหาอยู่หากินสู่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
ช่วงนี้
มากินกับปุ้นซาวอ้างคือเก่ากะสิยากๆนำเรื่อง
<laughs> เรื่องยากเรื่องงาน เตรียมงานเตรียมสถานที่เออเตรียมงานเตรียมสถานที่
เตรียมเตรียมงาน เตรียมสถานที่แล้วก็ไปปรึกษานู่นนี่นั่นกับ
หลายๆอย่างเนาะ
กับผู้ใหญ่ของเรา
<laughs>
คือเรื่องงานแต่งของน้องอิ๋วอะไรเนาะก็แจ้งพี่น้องไปแล้วเนาะก็เลยบ่ได้ไปป่าไปหนองไปคลองไปห้วยจ้ะ
เออ เออไม่ได้ไปเลย เตรียมงานซะก่อน
มากินข้าวปุ้นซาวเต็มถาดกับผักหลายๆของเฮาคือเก่ามื้อนี้เพิ่งไปซื้อมา
ขอบคุณ ขอบคุณอ้างพี่น้องซะก่อนอืมฮ้อนขนาดเลย บางพื้นที่เมื่อคืนมีฝนตกได้
อยู่ไสตก
อยู่ประทายบ้านแม่ทองอยู่ก็ตกได้เมื่อคืนนี่ได้ทำดอกม่วงๆจ้าลงแห้งอยู่ได้แม่วะแต่บ่นาน
อืม บ้านเฮายังบ่
บ้านเรายังบ่ใกล้อยู่
สตอ
มาตกแหน่ดับฝุ่น ฝุ่นหลาย อืมติดใจดอกหอมเนี่ยพี่น้องมันลวกกินแบบนี้แซ่บแซ่บ
หอม อืม
อืม
บังอืมอ้างอ้างอ้างสตอเหี่ยวแต่เม็ดมันบ่เหี่ยวพี่น้องบอก
ครับ
แกะแล้วแช่น้ำไว้ แกะแช่น้ำไว้ มันสิกลับมาตึงกรอบคือเก่าเปลือกมันเหี่ยวซื่อๆดอกจ้าเม็ดมันบ่ได้เป็นหยัง
คือเก่า
กินสตออีกแล้ววันนี้
เป็นถ่าย
พออยากไปหาอยู่หากินอยู่ให้ยังยุ่งยุ่งยากยากน้ำเรื่องเนี่ยยันสิยุ่งยุ่งยากยากอีกหลายมื้ออยู่ดอกจ้ะ
ไปไปได้เลย แม่น
เพราะว่าใกล้มื้อแล้วเนาะเขาต้องเริ่มเตรียมงานแล้วจ้ะงานแต่งน้องอิ๋ว
น้องอิ๋วมากับน้องเต็กแล้ว ยุ่งยุ่งน้ำง่ายแหละผมมีจะหาอยู่ให้อยู่ให้กินสู่กันกินนั่นแหละพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเหรอ
แม่นก็สิมี ก็สิมีคลิปประมาณนี้แหละคลิปหาอยู่หากินหาหน่อมงหน่อไม้ก็ยังบ่ได้ไปดอกจ้ะช่วงนี้
ครับ จะอาจที่เตี้ยถ่ายเตรียมสถานที่พี่น้องเบิ่งบอกเพิ่นเขาที่ก็ได้
ก็อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อ
แม่น
คลิปหาอยู่หากินอดใจรอจักหน่อย
อืมจะเราจังหน่อยแล้วเวียกแล้วงานซะก่อน
บ้านเราจะมีงาน
อืมเนี่ยถ่ายทำความสะอาดเฮือนบ่
<laughs>
เบิ่งบ่กวาดถูเฮือนบ่
มื้อนี่ก็
จัดเตรียม
ล้างลงรถเพราะว่ามื้ออื่นนะลูกสิมาละ
ลูกที่มาหา
ลูกสิมาหามัดเมียนเฮือนซานปกติก็มัดเมียนอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าหักแต่พิเศษนิดนึงลูกสิมาก็ได้ เมียนข้าวเมียนของ
ที่มาประมาณไหนที่มีงานเนี่ยแล้วต้องเมีย
แม่น
เขาอยู่เขาแค่ทำความสะอาดเฉยๆแต่บางอย่างเขาก็ ไม่ได้เก็บและมัดในเมียให้เป็นระเบียบเนาะ
แม่น
อืมมัน
อืมมัน มันสำปะหลังบ้านพี่น้องโลเท่าไหร่ละ บ้านแบบเคนสติ๊กโลละบาทกว่า
บาทเก้าสิบเห็นตอนเช้าฮะ ร้านเทฮะ
อาจจะแล้วแต่ร้านเนาะบางร้านก็อาจจะขึ้นกว่านี้หรือลงกว่านี้ก็บ่รู้
บ้านเฮาเต็มที่บ่เกินสองบาทซะถ้าว่าร้านน้อยบาทเก้าสิบนะฮะร้านใหญ่ก็อยู่สองบาทแพงกว่า
อืม
นิดนึง อืม รอกินมาหลายวันแล้ว
อืม ตอนแรกว่า เรากินพร้อมลูกแหละ ลูกก็เลื่อนมือไปเรื่อย
<laughs>
ตอนแรกว่าจะมาวันจันทร์บัดนี้เปลี่ยนเป็นมื้ออื่นละเป็นวันอังคารละ กินปะแหละมาค่อยกินพร้อมกันอีก
มันต่อแล้วสิหมดปะ
บ่เบิดตอนหน่อย
<laughs> ดีนะยังมีลมพี่น้องมุม เอาเอ็ดลงรถมันมีค่าขนาดเย็น
คักลงรถเขาอยู่คักขนาดเลย
ลมเย็น
เป็นทั้งลงรถ
เป็นที่
เป็นทั้งที่
พักผ่อน
แม่น กินข้าวกินปลา
มันเย็นไหมลม สบายอยู่นี่ แทบไม่อยากขึ้นบ้านเลยเกิดเป็นมื้อขึ้นไปแต่นอน อยู่ลงรถกันอยู่นี่
ว่าสิลากเครื่องเสียงลงมาแล้วบัดมาเปิดอยู่ข้างล่างพี่ได้เนาะ
<laughs> รายงานอากาศเนี่ยเด้อเพิ่นว่าให้ฝนสิตก มีภาคใดตกแล้วมั้งจังหวัดใด
จังหวัดใด
<laughs> นครพนมยังบ่มาเด้อฝน ถึงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่เพิ่นประกาศระวังลม ฝนฟ้าคะนองเหรอ ตกแน่อยากไปเก็บดอกกระเจียว เจียวขาวเนาะอันดับแรกเนาะ เจียวขาวเจียวแดงอะไร
อืม
ผักติ้วแล้วบัดนี้เนาะ
แซ่บ อืม
นี่ถ้าฝนมาแล้ว ผักติ้วก็จะออกดอกซากุระเมืองไทยซากุระอีสาน
แล้วก็อีสาน ดอกไม้กินได้ เอามาซุป
ผักติ้ว ครับ ก็คือชุ่มชื่นน้ำและแบบฝน
อืม เมนูมัก
มันบ่ได้ฝนนะดอกมะม่วงบ่ใหญ่เด้อหล่นหมดเด้อ เห็นปีนี้ออกดอกขนาดทางใดก็ได้ทั่วประเทศ ดอกมะม่วงอะ
แต่ถ้าบ่มีฝนทำมันก็หล่นเบิด
หล่น บ่เหลือ
ดอกมันหล่นมันบ่จับหมาก
มีฝน
พอจับหมากแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นจักหน่อยสิเจอพายุฤดูร้อนเนี่ยบัดนี้
หล่นเนี่ย
หล่นอีกเพื่อสิใหญ่
เผื่อจะเป็นเนาะ ฤดูร้อน ลูกเห็บ ปีนี้มีบ่ปีที่แล้วมีไหมลูกเห็บมีเลยเนาะ
แต่บ้านเฮาบ่มี
บ้านเราบ่ฮอดเขาฮอดปีก่อนพู้นละ
บ่มี อืม
หมากเห็บ
หรือลูกเห็บ
ลูกเห็บ อืม ครับ <laughs> เล็ก
ตัวเล็กนอนอยู่หลังกล้องคางฮือ
ๆทางฮื้ออะ
ก็นอนน้ำพื้นเนี่ยมันเย็น
เย็น เมื่อกี้เราบ่ได้เปซื่อๆดอก แต่เปกันที่มุมหลังนี่ได้เป
พัก
ถูกเปนอนทางหลังนี่แหละ
<laughs> เปนอนเลยดิ
เย็นด้วยค่ะ ช่วงเดือนสี่เดือนห้าเต็กมันฮอดฮะสงกรานต์
อุ้ย ฮ้อนฮ้อนอยู่ดีอยู่เนี่ยจะอยู่ได้หรือบ่
ผูกเปนอนอยู่ข้างนอกนี่แหละ
มันไอฮ้อนมาถ่วนๆเนี่ยบอกเคน
<laughs>
มันมีลมมันก็ฮ้อน
ใช่
เดือนสี่เดือนห้าเลย
อนาคตต้นไม้หลายๆไปเลยต้นมะม่วงเขาใหญ่หมดเลย สบาย น้องที่ ถ้าเบิ่งหน่อไม้ก็ใจเย็นๆเด้อ ทอดหน่อไม้กันแล้วแหละ
พี่น้องและพี่น้อง เอฟ ซี เจอเจอกันเมื่อวานเนี่ย
เจอยามใด <laughs> เราอยากก็ทอดหน่อไม้แล้ว
หาหาหน่อไม้ให้เบิ่งแน่ว่ะมันยังบ่ออกจ้า
<laughs> ออกบ่ต้องห่วงมาเพื่อนสาวติ๊กไปก่อนเพื่อนแน่นอน
ปกติ ฝนสิลงกันได้นี่
ใช่
มันยังเลย
กุมภา
กลางเดือนเลยนี่
เริ่มมีฝนมั่งแล้วนะปะปลาย
อืม
เห็นบอกปีที่แล้วเขาก็ไปหาหน่อนางดิน ไปได้เฮ็ดผึ้งเหลืองว่าได้เพิ่นมีฝนเลยจ้ะ ปีนี้ยังบ่มาอยู่เลย
อืมฉันกินอะไร เอาที่คะแนนพักคนนี่สิได้เอกเหลือเวลาอีกสิบวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
เจ็ด
ลงให้จักสองสามขีดก็เอาดอก
<laughs> ลองเป็นขีดเอาบ่
เอาเป็นขีดเอาอย่านับเป็นโล <laughs> เลยบ่อยากกินจำพวกนี้หลาย ตอนแรกก็หิวหิวเนาะ เอาที่ก็หากินบางไม่มักตกเอา
ผลไม้
ลงจักขีดสองขีดก็เอา ตื่นสมาแล่นพี่น้องไว้สามสี่มื้อแหละ ลงให้จักคือว่าแหละ
แล้วก่อนแล้วงานก็อ้วนใหม่เนาะ
<laughs> นี่ก็อ้วนคือเก่าแหละไม่ใช่ว่าสิลงได้ขนาดนั้น
ลงจักหน่อย
แล้วเผาผลาญเฮาอายุแก่โตแล้วสี่สิบสองแล้ว
ลงยาก ขึ้นง่ายลงยาก ได้ตั้งใจดีได้คือก่อน
ได้แต่มันทรมานคนกินแซ่บเนาะมันจะไม่ให้อดอุ้ย
<laughs>
ก็แม่นอยู่ดอกว่าอดเอาเพื่อสุขภาพเพื่ออยากสวยก็แม่นอยู่
บ่าเขาถามว่ามันอ้วนแท้โอ้ยันผัวกอดมาอุ่นไว้ในนี่แหละ
บอก
อืม
<laughs> เฮาก็บ่ได้อ้วนรุ่นร้อยโลเนาะ
อือ
ถ้าว่ารุ่นหันละเออก็เข้าใจเบาหวานความดันสุขภาพเนาะแข้งขาก็ว่าไป ถ้าอ้วนร้อยโลพิจารณาเจ้าของแล้วเนาะแต่รุ่นนี้หันรูปปฏิกอดอุ่นไหมเนี่ย
มีความอุ่น
อืมนั่นดิ ผัวรับได้ผ่านไหมเนี่ย
หาย
อืม
จะมีกอดอุ่น
ว่า
ยามร้อนบังพัดลมได้เลย นอนทั้งหลังอะไรยามร้อน
<laughs> เปิดแอร์ว่าบาปหลาย
ยาม
อดทำไมแล้ว
ยามหนาวเออนอนกอดอุ่น
<laughs>
ยามร้อนบังพัดลมแท้อะไรนะ
อืม อืม
เดี๋ยวโอเค
เปิดแอร์จ้าไม่ได้เปิดพัดลมเด้อ อืมแซ่บพี่น้องจ๋านั่นแหละบ่มีหยังหลายคือเว้าหั่นแหละมากินข้าวปุ้นอ้างพี่น้องนี่แหละ
จะหายไปพี่น้องก็จะถามหาไปใส่นอสองเท่าเนี่ย
แม่น นั่นแหละ
บ่ลงคลิป
ก็เลย ก็เลยมานั่งกินคุยกันไปนำ
เนี่ยโซเล่โซเล่โซเล่กันไปเรื่อย
อืมเอาแต่ละอ้างซำนี้แหละ
เนี่ย
เราให้บ่เคนกินให้เบิดเนี่ยค่ะ
พอดีแซ่บเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จะอัปเดตเรื่อยๆงานการทำไปถึงไหนแล้วรอคลิปหน้า
แต่ละมื้อสิเตรียมหยังเนาะ
ไม่เห็นรอคลิปหน้าคลิปหน้า